มันรู้ไปว่าเสื้อของดาราช่องสามเนี่ย มันจะได้แค่สามร้อยเหรอ เอางี้ดีกว่า พี่ตีเนี่ยถือได้ว่าเป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพมากสามร้อยบาทเนี่ยถือว่าถูกมากสำหรับพี่ตีนะฮะ
นี่เคารพแล้วนะเนี่ย
แฟนคลับพี่ตีแฟนคลับพี่ตีอย่ารอช้านะสามร้อยบาทมีใครจะให้มากกว่านี้หรือเปล่า
อยากจะบอกเดี๋ยวสิ้นปีมีอีกสองเรื่องนะครับผม เสื้ออาจจะมีมูลค่าเพิ่ม
เมื่อกี้เสื้อน้องเจมส์เป็นเพิ่มเป็นหนึ่งสามพันบาท เป็นสามพันบาทขอบคุณมากๆนะคะ มาเพิ่มราคาเมื่อสักครู่นี้
โอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
อ่า อ่าโอเคมาถึงดาราช่องสามต่อค่ะ
อาดาราทั้งสาม
น้องตี
คู่นะครับผมสำหรับเสื้อพี่ตีนะฮะเราเริ่มกันที่สามร้อยบาท
จริงๆสามร้อยมันต่ำไปไหมเจมส์
ใช่สำหรับดาราช่องสามมันต้องสักสี่ร้อยไหม
ฮะ เท่าไหร่นะ
เออ สักสักเท่าไหร่ดีฮะสำหรับดาราช่องสามช่วยคิดหน่อยได้ไหม
เอางี้ดีกว่าแอนขอร้องแอนเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทได้ไหมคะ
เออสักห้าร้อย
เสื้อตีที่ใส่อยู่ตอนนี้กับคำว่าให้ไม่สิ้นสุด
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เราเคยเห็นกันมานะเรื่องธรณีใช่ไหมธรณีที่นี้แค่คนพี่ตีไปนะ
เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท สามพัน บาทจบ
สามพันบาทจบเลยตายแล้ว
ทางนี้บอกโอเคเคลียร์ จัดไป
โอ้